สวัสดีครับคุณผู้ชมห้องข่าวจากสเปนนะครับวันนี้เราก็เหมือนเดิมครับอยู่ที่สนามซ้อมของสโมสร Atletico Madrid นะครับซิวดัดเดปอร์ติวาย่านมาคาดาออนดานะครับก็กำลังรอการลงมาฝึกซ้อมของเจ้ามุ้ย Teerasil Dangda นะครับซึ่งก็วันนี้น่าจะเป็นการซ้อมเบาๆเพราะว่าเมื่อวานที่ผ่านมานั้น Atletico Madrid ลงเล่นในเกมโกปาเดเลรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ กับเรอัลเบติสเสมอมา หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศโดยจะไปพบกับทางด้านของเซบีย่านะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ Atletico Madrid นั้นอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีจริงๆนะครับวันนี้มุ้ยก็คงจะมาซ้อมเบาๆนะครับนักเตะค่อนข้างที่จะล้านะครับพวกที่ลงเล่นมา น่าจะมา recover นะครับแล้วก็มุ้ยก็อาจจะได้ซ้อมร่วมกับพวกที่ไม่ได้ลงสนามนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นการซ้อมแบบที่ไม่มีลูกบอลนะครับเล่นกับลูกบอลเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการวิ่งแล้วก็เรียกความฟิตนะครับขณะที่ผมกำลังยืนพูดอยู่กับ หน้ากล้องอยู่ตอนนี้นะครับแหมมีซูเปอร์สตาร์ค่าตัวระดับพันล้าน ยืนอยู่ไม่ไกลนะครับนั่นคือราดาเมนฟันเกานั่นเองครับคุณผู้ชมฟันเกานั้นมีการบาดเจ็บนะครับในเกมลาลิก้ากับเลบันเต้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับตอนนี้เนี่ยกำลังเรียกความฟิตอยู่นะครับใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วันครับสำหรับฟันเกาในการที่จะกลับมาลงสนามนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของ Atletico Madrid ในระยะนี้เลยทีเดียวนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูราดาเมนฟันเกาไปพลางๆแล้วก็รอจังหวะที่เจ้ามุ้ยลงมาฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมชุดใหญ่ครับ เจ้ามุ้ยนั้นมาซ้อมวันนี้ค่อนข้างจะสายครับ ไม่ใช่ว่าหมายความว่าเจ้ามุ้ยมาสายนะครับแต่ว่าทีมนั้นเริ่มซ้อมค่อนข้างสายครับโดยจะโดยเริ่มซ้อมในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมง ครึ่งนะครับ เมื่อมาถึงสนามแล้วก็เข้าไปที่โรงยิมเนเซียมนะครับเพื่อ เล่นเวทเทรนนิ่งประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครับ จากนั้นจึงลงมาที่สนามซ้อมในช่วงเวลาเที่ยงสี่สิบนาทีครับ ในการฝึกซ้อมนั้นเอนโชโล ดิเอโก ซิเมโอเน่กุนซือใหญ่นั้นแบ่งลูกทีมออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันครับ นั่นก็คือกลุ่มที่ลงเล่นในเกมกับเรอัลเบติสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็แยกออกไปนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่ได้ลงเล่นในเกม เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งก็มีเจ้ามุ้ยรวมอยู่ด้วย ในกลุ่มนี้นะครับนอกเหนือเจ้ามุ้ยก็จะมี อย่างเช่น เตียโกเมนเดสนะครับดานิเอล กาตาดิอาส คอเกปูริโด โดมิงโก ซิสมานะครับ แล้วก็ ราอูกาเซียครับ ที่ไม่ได้ลงเล่นครับ ก็จะเน้นหนักหน่อยครับมากกว่ากลุ่มแรกที่ลงเล่นในเกมที่ผ่านมาครับ เริ่มต้นของการฝึกซ้อมก็เหมือนเช่นเคยครับเป็นการออกวิ่ง ไปรอบๆสนามครับ มุ้ยนั้นวิ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกับ ทางด้านของ เอมเร่ เบลูโซกลูนะครับ อาร์ตาตูราน แล้วก็มาริโอ ซัวเรส สภาพอากาศวันนี้ค่อนข้างดีมากครับ แดดออกแล้วก็ อุณหภูมิไม่หนาวเย็นจนเกินไปอยู่ราวสักประมาณ แปดถึงเก้า องศาเซลเซียส ซึ่งถือว่าดีขึ้นกว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาครับ มุยก็วิ่งตีคู่มากับเอมเร่ครับ ดาวเตะตุรกี กับเอมเร่เนี่ย แม้ว่าจะเพิ่งย้ายมาร่วมทีม Atletico Madrid ในฤดูกาลนี้ครับแต่ว่าภาษาสเปนของเขานั้น รุดหน้าไปไกลมากครับ ซิเมโเน่ก็ยืนคุมอยู่ห่างๆครับร่วมกับทีมสตาฟโค้ชอย่างปาโบอาร์เตกาเกมันบูโกสครับ วันนี้ซ้อมกันที่สนาม หญ้าจริงครับ สนามที่อยู่ทางด้านหน้าสุดของซิวดาดเดปอร์ติวามาคาดาออนดา หลังจาก วนรอบสนามเสร็จนะครับก็จะมีการ ปรับระยะการวิ่งครับ นี่ครับก็ไปตาม ที่ได้วาง marker เอาไว้ครับ โดยกลุ่มของมุ้ยนั้นจะ เน้นในเรื่องของพละกำลังมากหน่อยครับ วิ่งจากเส้นเขตหลังประตูนะครับขึ้นมาที่จุด marker ที่ได้เห็นในภาพเมื่อสักครู่ครับ นะครับออร์เตกาก็มาคุม แล้วก็สั่งว่าจะต้องวิ่งยังไงครับ เป็นการวิ่งในระยะสัก ยี่สิบ เมตรนะครับ แต่ว่าจะมีการจับเวลาให้วิ่งอยู่ในเวลาเท่าไหร่ครับ ซึ่งโดยรวมแล้วประมาณ ไปกลับเที่ยวละ แปด วินาทีครับ นะครับ ในจังหวะการวิ่งนี้ออร์เตกาก็จะนับถอยหลังไปด้วยครับ เพื่อบอกให้นักเตะได้รู้ว่าเวลานั้นเหลือเท่าไหร่ครับ ให้วิ่งใน เวลาที่จำกัดเอาไว้นะครับ ก็วิ่งอยู่เงี้ยครับหลายเซตครับ แม้ว่าวันนี้จะไม่ได้ซ้อมกับบอลแต่ว่า มุ้ยก็บอกว่าหนักเหมือนกันครับ กับการเรียกความฟิตแบบนี้ครับ กับการซ้อมวันนี้ครับ Atletico Madrid ก็มีคนฟรานนะครับ ที่ก่อนหน้านี้มีอาการบาดเจ็บก็หายเจ็บกลับมาร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว ทุกๆครั้งในการฝึกซ้อมนี่ ซูเมเน่จะคอยยืนดูห่างๆนะครับในช่วงของการ วิ่งวอร์มหรือว่า ฝึกทักษะในด้านต่างๆนะครับ ซูเมเน่นั้นจะมาจับงานใกล้ชิดในส่วนของการขึ้นเกมและก็การวางแท็กติกนะครับ ที่เหลือก็จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของออร์เตกาครับได้คุมทีม ได้คุมนักเตะนะครับให้เรียกพละกำลังหรือแม้ กระทั่งในเรื่องของการ recover ครับสภาพร่างกายหลังจากจบแมตช์ครับ นี่ก็เป็นกลุ่มที่ ลงสนามไปนะครับจะมีแค่ซิโออาเซนโกคนเดียวครับที่ไม่ได้ไม่ได้เล่นแต่ว่าก็ไปอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย เจ้ามุ้ยวันนี้ก็นี่ครับเน้นในเรื่องของการ วิ่งครับ สปีดในระยะนี้ครับประมาณสักยี่สิบเมตรไปกลับ ที่ค่อนข้างจะหนักทีเดียวนะครับ วิ่งอย่างเดียวครับวันนี้ครับสำหรับเจ้ามุ้ย Teerasil Dangda ครับ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับของการฝึกซ้อมร่วมกับทีม Atletico Madrid ครับวันนี้อาจจะยังไม่มีอะไรมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาติดตามกันต่อครับว่ามุ้ยฝึกซ้อมอะไรบ้างครับ คราวนี้ก็อยู่กับมุ้ยเหมือนเคยคุยกันเหมือนเคยแล้วก็คำถามแรกเหมือนเดิมเลยเป็นยังไงบ้างวันนี้
ครับ ก็ ก็ปกติครับก็แบบ
ครับ
ก็ก็เป็นการซ้อมทั่วไปพี่
อืม ไม่ได้มีอะไรมากนะครับวันนี้จะเท่าที่เห็นก็คือเล่นกันเบาๆ
ไม่เบาหรอกพี่ก็เหนื่อยนิดหน่อยผมว่ามันเป็นปกติแต่ก็ถ้าแข่งมาอะไรเงี้ยพวกสำรองที่ไม่ลงอ่ะ
อืม
เขาก็คือเขาก็ต้องเรียกเพื่อให้เขาต้องซ้อมหนักเพื่อรักษาความฟิตไว้อะไรเงี้ยก็คือ วันนี้อาจจะไม่ได้ซ้อมเยอะแต่ว่าก็แบบ
อืม
เน้นอ่ะคือแบบว่าเหนื่อยแต่ว่าเหนื่อยแป๊บเดียวทำงานสั้น
อืม ครับ ก็เท่าที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกเนี่ยเหมือนเราอยู่ในช่วง pre-season แต่ว่าเขาอยู่ในช่วงแมตช์การแข่งขันเนี่ยนะครับที่ผ่านมาสองอาทิตย์เนี่ยมุ้ยรู้สึกว่าสภาพร่างกายตัวเองเต็มร้อยหรือยังฟิตหรือยังพร้อมที่จะลงแมตช์จริงๆหรือยัง
ไม่ผมว่าผมผมว่าผมก็ดีขึ้นนะแต่ว่า คือเราก็ไม่รู้ว่าเราไม่เคยลงเป็นแบบว่าแมตช์จริงจังอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ผมว่าอย่างหนึ่งมันต้องมีแมตช์ฟิตเนสอ่ะ
อืม
คือเราไม่ต้องซ้อมหนักก็ได้แต่ถ้าเราได้เล่นตลอดอะไรเงี้ยสภาพความฟิตมันก็จะคงอยู่เพราะว่า
อืม
อย่างซ้อมกับแข่งอะไรเงี้ย การทำงานมันไม่เหมือนกัน
อืม
คือซ้อมเหนื่อยกว่าไงแต่ว่าพอไปแข่งจริงๆอ่ะมันอาจจะ ทำงานหนักกว่า แต่ไม่เหนื่อยเท่าอะไรเงี้ยผมว่ามันมันก็บอกไม่ได้ว่าผมพร้อมพร้อมที่จะแบบฟิตเต็มที่ในในแมตช์ยังอะไร
กระแสตอนนี้มีข่าวออกมาเรื่องเกมทีมชาติไทยกับคูเวตนะครับมุ้ยอยากเล่นไหม
ผมอ่ะโอ้โห ผมว่ามันทีมชาติมันก็สำคัญอ่ะมันมีไม่กี่คนที่แบบว่า ได้รับใช้ชาติอะผมว่าถ้าถ้ามันมีโอกาสถ้าเขาเรียกผมอะไรเงี้ยผมก็ผมก็พร้อมที่จะไปดิผมก็ต้องไปดิเพราะว่า
อืม
มันเป็นของชาติอะ
อืม ก็สรุปแล้วนะครับว่ามุ้ยนั้นก็ สภาพความฟิตตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยแต่ว่าอยากจะได้แมตช์มากกว่านะครับอยากจะได้ลงเล่นมากกว่าแล้วก็ในเรื่องของประเด็นทีมชาติที่มีการพูดถึงกันเยอะมุ้ยก็บอกว่าพร้อมที่จะลงเล่นนะครับให้กับทีมชาติไทยในเกมกับคูเวตวันที่หกกุมภาพันธ์นี้
ครับ
แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่คุยกันว่ายังไงนะครับ